เมื่อวานเจ๊ไปตลาดนัดมาตอนเย็น เจอเมนูผัดหมี่น่าทานมาก แถมร้านเขาก็ขายดีสุดๆ ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊เลยจะมาแจกสูตรเมนู ผัดหมี่สีชมพู สูตรเจ๊เส้นเหนียวนุ่มหวานนัวกำลังดี เต้าหู้ชิ้นเต็มคำ ทานคู่กันอร่อยมาก เมนูนี้ทำกินเองก็ง่าย ทำทีเดียวแบ่งกินกันได้ทั้งบ้าน หรือจะทำขายก็เลิศปังสุดๆ ถ้าพร้อมจดสูตรแล้วตามเจ๊มาเข้าครัวกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเอาเส้นหมี่ไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าก่อนค่ะ ให้เส้นนุ่ม แช่ทิ้งไว้ได้เลย ต่อมาก็ตอกไข่ใส่ลงไปในถ้วย ตีไข่ขาวกับไข่แดงให้เข้ากัน แล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำเต้าหู้แข็งมาหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะไฟกลาง เทน้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันเริ่มร้อน นำเต้าหู้ลงไปทอดในกระทะได้เลย ทอดให้สุกจนทั่ว สีเหลืองกรอบน่ากินมาก เมื่อได้ที่แล้วก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักไว้ให้หายร้อนค่ะ ตักน้ำมันในกระทะออกให้พอเหลือเล็กน้อย จากนั้นนำไข่ไก่ที่เตรียมไว้ลงไปทอดในกระทะได้เลย พลิกให้ไข่สุกทั่วทั้งสองด้าน เมื่อไข่เริ่มสุกก็ใช้ตะหลิวหั่นออกให้ไข่แยกออกกันเป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ เทน้ำมันลงไปเล็กน้อย นำหอมแดงซอยที่เตรียมไว้ลงไปเจียวในกระทะ คนไปเรื่อยๆจนหอมเจียวเริ่มสุก จากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บลงไปในกระทะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและน้ำปลา น้ำมะขามเปียก ค่อยๆคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากัน เมื่อได้ที่แล้วใส่ซอสแดงหรือซอสเย็นตาโฟลงไปได้เลยค่ะ ซอสแดงจะช่วยให้เส้นหมี่ของเรามีสีชมพูสวยน่าทาน ค่อยๆคนให้ซอสละลายเข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่เส้นหมี่ที่เตรียมไว้ลงไปผัดในกระทะได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆ เมื่อซอสเข้าเส้น เส้นจะชุ่มน้ำซอสสุดๆ กลิ่นหอมยั่วมาก จากนั้นให้ใส่ถั่วงอก ไข่เจียว และเต้าหู้ทอดที่เตรียมไว้ลงไปผัดรวมกันในกระทะได้เลยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากนั้นปิดท้ายด้วยต้นหอมตามใจชอบได้เลย ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วยกกระทะตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู ผัดหมี่สีชมพู ผัดหมี่เหนียวนุ่ม รสชาติหวานนัวกำลังดี กินพร้อมกับเต้าหู้และไข่หอมอร่อยลงตัวมากสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้งและกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ